สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามเจ็ด สามเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามสาม สามสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้า สามสาม ห้า สามสาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า